น้องทำนี่คือปังแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha แชร์สูตรสไลม์ไม่ได้อัดคลิปหลายวันมัวแต่ไปอัดมา cooking อยู่นะคะ ชอบชอบชอบเดี๋ยวจะออกให้วันเว้นวันนะคะ ถ้ายังไงเราไปดูกันเลย วันนี้เป็นสูตรของน้องไรและสูตรอะไรนะ วันนี้เป็นของน้องไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาและทุกๆคนมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าชูป้าชุป
Okay.
ฟรุ้งฟริ้งนะคะ ชูป้าชุปฟรุ้งฟริ้งนะคะ ถ้ายังไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำขุ่นค่ะกาวน้ำใส ดินเบาสีขาวค่ะ แล้วก็ดินเบาสีชมพูนะคะเพชรสีเงินกับกากเพชรสีชมพูค่ะน้ำสองใบนะคะ เปื้อน <laughs> ล้างบ้างนะพี่พา อย่าล้างคอนแทคเลนส์ค่ะปุกกลมๆนะคะ มีฝาแบบนี้ค่ะ อาบน้ำยี่ห้ออะไรก็ได้คิริอิค่ะ สีผสมอาหารสีแดง กลิ่นที่พี่พาชอบค่ะ วันนี้เราใช้กลิ่นสับปะรดเนาะช้อน2คันค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้ที่ไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะทุกคนน้องบอกว่าให้ใส่กาวน้ำใสกับกาวน้ำขุ่นเท่าๆกันทั้ง2ถ้วยเลยงั้น Papapha ใส่อย่างละ3ช้อนโต๊ะเนาะ
1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3
คนกาวทั้งสองชนิดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สีแดงให้เป็นสีชมพูค่ะ สี texture มันก็จะแตกต่างนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวให้ดู แล้วก็รวมกันกับกาวน้ำขุ่น มันก็จะออกเป็นชมพูแดงแบบนี้ค่ะ ชมพูแดง ครีมอาบน้ำนะคะ ลงไปอย่างละ5ปั๊ม แต่ว่ามันเป็นสีอะสิ สีขาวมันก็อาจจะเพี้ยนนิดนึงเนาะ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
ตัวไข่ตัวบันนะพี่พา สีชมพูกับเขียวมันก็พอได้อยู่มั้ง แต่ว่าขาวกับเขียวก็อาจจะเป็นมิ้นท์จริง
Okay.
อันนี้หนืดขึ้นมาเลยทุกคน ใส่คิรี่ลงไปแล้วแต่พี่พาให้ฟูฟู พี่พาใส่10ปั๊มแล้วกันเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาฟูมากมายไก่กองจ้ะ ที่เยอะแล้วก็เต็มถ้วยมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน อลังการงานสร้างฝุดๆไปเลย
Okay.
ฝุดๆไปเลย ใส่กลิ่นลงไปเลย แต่ตอนนี้หอมมากๆเลย เอาตรงๆ ไม่ค่อยอยากใส่กลิ่นเท่าไหร่ จริงนะ แต่ก็ใส่นิดนึง ว้าว เอาแบบ โอ้โห วันนี้ปนกันหลายสีหลายกลิ่นนัวมากค่ะพี่พา Papapha เลือกครีมอาบน้ำลัก เพราะว่าคิดว่าลักเนี่ยจะเป็นตัวพยุงช่วยให้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ทำได้เป็นยิ่งขึ้น อันนี้ถือว่าทดลองให้ดูเลยแล้วกันนะว่าจะได้หรือเปล่า โอเค เหมือนจะได้ทุกคน ก็คือเราไม่ต้องใช้เบกกิ้งโซดาเราใช้ลักแทนอ่ะ มันก็จะมีความนุ่มฟูมากกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวลอง จับจับนวดนะ โอเค ว่าจับตัวเป็นก้อนทุกคนนวดหน่อยนึงก็จะหนืดขึ้นมาเลยค่ะ เลิศอยู่ค่ะนี่อ่ะ ทุกคนน้องบอกว่าให้เอาไม้เล็กๆที่กินลูกอมเสร็จแล้วเอามาทำเป็นจุ๊บจุ๊บนี่ทุกคนคือเขาจะให้เราทำเป็นลูกกลมๆแล้วก็เป็นเหมือนลูกสตรอเบอรี่อ่ะแบบ มีสีชมพูนิดๆอย่างเงี้ยแบบแปะแปะแปะนิดๆอ่ะ นี่ ออมจุ๊บปะจุ๊บยักษ์ล่ะ
Okay.
<laughs> จุ๊บปะจุ๊บยักษ์ก็มา เสียบไม้นะทุกคน จุ๊บปะจุ๊บยักษ์ทุกคนเฮ้ยดีอ่ะอันนี้ดีอันนี้ชอบนี่นะอันนี้ไปหามาใหม่แล้วเพราะว่าเนื่องจากสลามมันเยอะอ่ะ เราจะทำเป็น2ชั้นละกัน จะทำเป็น2แบบก็คือแบบหนึ่งเลยอ่ะเอามาบิดเข้ากันก่อนอย่างนี้ เป็นกลมๆแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในถ้วยค่ะ อ๋อนี่ก็เต็มแล้วอ่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วก็จะมาเอาอีกอันนึงกะว่าจะเอาอีกอันนึง เป็น2ชั้นแต่ไม่ได้ละเอาครึ่งนึงแล้วกันยืดไปประมาณสัก2ครั้งค่ะทุกคนใช้ได้ใช้ได้แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ เอาขึ้นไปเรื่อยๆสวยกว่าทุกคนเอาขึ้นไปเรื่อยๆ ว้ายสวยมากทุกคนแล้วเราก็ใส่จุ๊บจุ๊บแบบเป็นแนวนอนน้องบอกอู้หู เฮ้ยดูดีอ่ะยังไม่หมดเราต้องใส่กากเพชรลงไปอีกว้าว สีชมพูใช่น้องคิดถูกกากเพชรสีชมพูจะทำให้มันสวยขึ้นเห็นปะ โอ้โหจุ๊บจุ๊บยักษ์ กรอบกากเพชรสีชมพูสวยมากเป็นสียูนิคอร์นแล้วก็เล่นได้เลยนะคะหรือว่าพี่พาจะใส่อะไรเพิ่มเติมจากนี้ก็ได้พี่พาคิดว่าสิ่งที่น้องทำนี่คือปังแล้วค่ะดู อู้ยืดมาก จุ๊บปะจุ๊บนี่โห พอบีบเข้าไปแล้วเอาไม้ออกก่อนเดี๋ยวไม้ทิ่มมือนะ ควรจะหักไม้ลูกชิ้นด้วยค่ะทุกคน เอาออกมาเลยโอ้โห ดูโอ้เนื้อดีมากทุกคนพี่พาให้คะแนนน้อง11คะแนน <laughs> เห็นไหมเนื้อดีก็จะมาเวอร์วัง11คะแนนอีกแล้วอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ได้อันนี้ได้เพราะกำลังฮิตเลยเดี๋ยวพี่พาก็จะออกมาเหมือนกันเนาะที่เป็นดินปั้นแล้วก็มีด้านบนแบบนี้เป็น top ด้านบนแล้วก็มีสลามเนื้อต่างๆอยู่ข้างล่างนะคะ รับรองพี่พาทำต้องปังอย่างแน่นอนอยากได้รูปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะใต้ล่างคลิปนี้นะโอเคเราไปดู Q&A กันเลยค่ะวันนี้น้องถามอะไรปาพาบ้างตามไปดูกันเลยจ้า ดูทุกคนเป็นก้อนเมฆสตรอเบอรี่เลยวันนี้เป็นซองด้วย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเหลือแต่เธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ต้องถามว่าพี่พาคิดว่าสลามอเมริกาแพงมากไหมคะ จริงๆแล้วอะความแพงหรือไม่แพงมันอยู่ที่ความคุ้มค่าสำหรับพี่พาคิดว่าสลามอเมริกามีหลากหลายเนาะป้าพาจะชอบสลามอเมริกาหนึ่งที่เนื้อเขาใสๆแล้วก็แข็งๆอะแต่ว่าเนื้อมันก็สัมผัสมันจะไม่ยืดไม่อะไรแต่ว่ามันต้องค่อยๆเล่นชอบเนื้อนั้นนะถือว่าคุ้มค่าราคาสำหรับการที่เขาทำให้เป็นแบบนั้นเล่นแล้วไม่คันมือไม่เหมือนสลามจีนสลามจีนใสก็จริงเล่นแล้วจะคันมือเขาใส่สารอะไรบางอย่างเนาะ ก็คุ้มค่าราคาค่ะ แพงไหมคุ้มค่าราคาเนาะโอเคคำถามที่สองพี่พาชอบแมวพันธุ์อะไรคะ อยากได้แมวพันธุ์อะไร ก็ได้เลี้ยงหมดเลยนี่เอาเข้าจริงๆแต่เหลืออีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เลี้ยง จะบอกก่อนว่าอยากได้แมวขาวมณีตาฟ้า ก็เลยได้น้องนมมาตัวแรกไงนั่นคือจุดกำเนิดของการเป็นทาสค่ะ อย่าหลงกลเชียวนะคะอันนั้นก็ได้มาโดยบังเอิญก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากได้น้องแมวหูพับอีกสักตัวหนึ่ง แต่ว่าได้ซื้อไม่ซื้อนะแต่ถ้ามาเองหลงหลงหายหายไงเอา <laughs> อีกตัวเดียวหูพับจบสีดำได้แล้วแต่ว่าเลี้ยงไม่ได้น้องตายเสียใจไม่เอาแล้วสีดำโอเคอยากได้หูพับอีกสักตัวค่ะอะไรก็ได้ <laughs> อะไรก็ได้ขอให้พับพับครึ่งหนึ่งตั้งครึ่งหนึ่งได้ไหมพี่พาได้หมดค่ะขอให้พับ คำถามสุดท้ายพี่พาเกิดวันอะไรคะพี่พาเกิดวันพุธนะคะพี่พาทำสูตรนี้ตอนไหนก็ได้ค่ะขอให้ลงคลิปแล้วกันลงให้แล้วนะจ๊ะน้องจ๋า รักกันน้อยๆแต่ว่ารักกันนานๆนะคะอย่าทิ้งเจไปไหนค่ะโตแล้วก็กลับมาดูกันบ้างนะคะกลับมาคิดถึงกันบ้างเนาะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บ